แต้มนี้แรง พูดแล้วขนลุก
ขนลุก
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเจอกับคุณบอยสโคฟิลส์นะครับ คุณบอยสโคฟิลส์งั้นเหรอสโคฟิลนี่เป็นชื่อสนามบอลหรือเปล่าเนี่ยเออแท้เขาจะเดินม้ามาขโมยผมอย่างนั้นหรือท่านพี่เอ้ยนี่มันม้าเทียมรูปแบบใหม่ของสุดยอดเซียนหนูเทพนี่ เฮ้ยนี่มันหรือว่าจะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หนูเทพเนี่ย ผมไปเดินตามรูปแบบเขาไม่ได้เนี่ย อันแน่แน่แน่ แน่มีการเดินเป็นม้ามังกรสลับด้วยนะทุกท่านนะ ผมควรเอาไงดีครับผมควรแบบเปิดสามเบี้ยลุยไปเลยไหม ตรงนี้ก็แบบไม่ได้ถอดมานะผมขออนุญาตครับมั่วไปเลยฮะมั่วไปเลยฮะ มั่วทั้งคู่นะครับทั้งเขาและผมเนี่ย กินตัดเข้าไปก่อน ขอทีนึงก่อนขอทีนึงก่อนผมขอบุกทีนึงก่อนครับคุณบอยสโคฟิล ทิมเบี้ยให้กินฮะเขาเรียกว่าเม็ดโพรงกระลอกจังหวะนี้ กินเข้าไปอีก เอาอะไรดีวะเนี่ย ปึ๊บ ไม่ค่อยดีละแย่ละแย่ละ อาการเริ่มไม่ค่อยดีกลิ่นเริ่มมาครับ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เราใช้วิธีการล็อกด้วยเบี้ยก่อนดีกว่าไหมผมว่านะผมแบบเอา safe safe ดีกว่า make sure make sure เราก็เดินม้าขึ้นไปล็อกนะครับก็โอเคว่าเขาสามารถที่จะ เดินเบี้ยเข้ามาได้ไหมไม่ได้นะไม่น่าได้นะเพราะว่าเรากินแล้วมันเป็นแท่นหมาก ตรงนี้เราก็พยายามยึดแล้วครับยึดแล้วจังหวะนี้ไปแล้วทำเกมต่อเนื่องครับ ทำให้คุณบอยสโคฟิล เสียหลักนะ พยายามทำให้เขาเสียหลัก หรือว่าเราจะเสียหลักก็ไม่รู้นะ ตรงจุดนี้ก็เอาเม็ดขึ้นไปก่อนครับ นี่ก็เรียกว่าเม็ดโพรงกระรอกฮะ ถ้าใครไม่รู้ก็ลองดูคลิปนี้บ่อยๆนะครับเป็นเทคนิคเม็ดโพรงกระรอกนะเป็นเทคนิคที่เอาไว้ใช้ในยามที่ฝ่ายตรงข้ามครับเขาแทงมาแล้วให้เราหยอดเบี้ยเข้าไปแล้วเราไปยึดทางเบี้ยด้วยเม็ดอีกทีหนึ่ง ใครเล่นหมากรุกมาเนี่ยเป็นสายเชิงเบี้ยเนี่ยคือไม่รู้ไม่ได้นะ หมากรุกเนี่ยถ้าเดินเชิงเบี้ยดีๆนะเดินเชิงเบี้ยเก่งๆเนี่ยก็ ร้ายกาจเหมือนกันนะ ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณบอยสโคฟิลเนี่ยเดือดร้อนแล้วฮะเดินไม่ได้ครับ จังหวะนี้คุณบอยบอกเดินไม่ได้เลยฮะ ยึดไว้อีกตัวหนึ่งไหม ให้มันแบบจบๆไปเลย ทางโคนก็ดีเหมือนกันนะแต่ผมก็กลัวคุณบอยสโคฟิลเขา เดินมายึดแบบนี้สิ ต้องเดินขุนแล้วมั้งเนี่ยผมว่านะจริงๆแล้วน่าจะยึดก่อนนะเนี่ยไม่น่าแบบว่าประมาทให้เขาเดินเลยอ่ะ ถือว่าประมาทไปเล็กน้อยนะพ่อแม่พี่น้อง นี่เขามาทำเกมต่อเนื่องเลยเนี่ย ถือว่าเขาบุกได้ต่อเนื่องนะ ต้องระวังนะช็อตเนี้ย ผมต้องระวังคุณบอยสโคฟิลแล้วเนี่ย อาจจะใช้ เรือมาไหม เรือมาวางตาไหนดีอ่ะหน้าขุนไหมลองวางหน้าขุนเป็นจิตวิทยากันจริงๆไม่มีอะไรนะวางหน้าขุนตำแหน่งเนี้ยแต่ถ้าผมวางใต้โคนเนี่ยอันนี้เขาจะรู้ว่าผมจะพยายามบุกโจมตีที่โคนเดี๋ยวเขาจะเอาเรือมาผูกไงสิ่งที่ผมต้องการคือจังหวะนี้ฮะ สอยเข้าไปก่อนตัวหนึ่ง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ สอยไปก่อนขอหนึ่งตัวครับคุณบอยสโคฟิล คือแบบผมเดินเป็นแนวจิตวิทยานะตอนนี้ เนื่องจากว่าเราทำเกมพลาดนะ เกมเราไม่ต่อเนื่องนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ จริงๆน่าจะทิ่มเบี้ยริมปิดไปตั้งแต่ต้นนะไม่งั้นโคนเขาขึ้นมาไม่ได้ม้าเราก็ไม่ต้องมาตัดโคนแบบนี้หรอก เสียใจเหมือนกันนะ ฆราวาสผู้ใฝ่รู้เสียใจนะโซแซดมาก แต่ทำไงได้ครับมันเดินไปแล้วฮะ เราถอยเบี้ยมาดีกว่าเตรียมเอาเรือไปลุกแล้วไปกินโคนเขานี่ไง บุกแบบนี้ก็ได้นะครับหลายคนคงถามว่าทำไมไม่เอาโคนกินเบี้ยฟรีมันช้าครับตอนนี้เราถอยเบี้ยมาก่อนแล้วเราเตรียมเอาเรือเข้าไปล่อเขาก่อนนะครับเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันใหม่ อย่างเงี้ยถ้าเขาเรือหลบเรือเนี่ยเรายังกินเบี้ยได้อยู่ไม่มีปัญหาใจเย็นนะครับของฟรีเนี่ยมันกินเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้ เขาก็เดินมาดีเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าร้ายนะถือว่าร้ายมากคุณบอยสโคฟิล เราโคนกินเบี้ยได้ไหมอ่ะมันก็ได้นะโคนกินเบี้ยเขาหลบขุน โคนกินเบี้ยนะเขาหลบขุนลงไปด้านล่างนู้นเลย หรือว่าจะเดินเบี้ยไปคล้องไว้เดินเบี้ยไปคล้องไว้ก็ได้นะ อ่ะ เราไปไล่ตบทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรนะ อันนี้เราก็ใช้เรือเข้าไปยึด เดี๋ยวเราไปยึดอีกตัวหนึ่งฮะใจเย็นใจร่มๆยึดตรงนี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะ ใจร่มๆใจร่มๆนะ ไปอีกตัวหนึ่งสิ ทำเกมต่อเนื่องนี่ไง จังหวะนี้หยอดลุกเข้าไปทีนึงเขาใช้ขุนกิน ไม่ได้ไม่ได้ ผมว่าผมขอซ้อนเรือแบบโต้งๆเลยดีกว่าซ้อนเรือให้เห็นจะๆไปเลยดีกว่า ให้เขาเห็นแผนเราเลยดีกว่านะ เขาจะถอยม้านะครับจังหวะนี้เขาถอยม้าแน่ๆ หรือว่าจะเอาเบี้ยไปล็อกก่อนเอาเบี้ยไปล็อกก่อนน่าจะดีนะ เอาเบี้ยไปล็อกก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเอาเบี้ยไปลุกเนี่ยเตรียมทำให้โคนก็มีปัญหาแล้วเดี๋ยวเราสอดเรือเข้าไป very good นะครับ ไอตัวนี้ถ้าเป็น best move นะ น่าเป็นแต้มที่ดีที่สุด เวลาต่างคนต่างพอๆกันอ่ะเขาเหลือ7ผมก็เหลือ7อ่ะเอาสิ ดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปหมากก็พอๆกันแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือตำแหน่งนะครับตำแหน่งเราดีกว่าเพราะว่า เรายึดตรงกลางกระดานได้หมากรุกเนี่ยเราพยายามยึดตำแหน่งไว้ถ้าเกิดว่าเวลามันพอๆกันน่ะ ยึดตำแหน่งยึดกลางกระดานนะยึดให้ฝ่ายตรงข้ามเขาเดินยากๆนะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้เดิน best move ทุกตาเดินนะยังมีแบบว่า พลาดๆลองเชิงเขาอยู่บ้างนะแต่ว่าตอนท้ายเกมเนี่ยเราจะ เดินให้มันเข้มๆแล้วลุกไปทีนึงก่อน ขอมาเดินเข้มท้ายเกมไปแหละ ต้องดูวิธีการเดินหนีของเขานะว่าเขาจะเดินหนียังไงจะปล่อยโคนไหมหรือว่าไม่ปล่อยถ้าไม่ปล่อยอย่างนี้เราลุกทีนึง ลุกไปสักที ลุกดูเชิงไปสักทีอาจจะลุกตัดเรือไปสักทีนึงก็ได้ครับ เขาไม่ตัดแบบนี้นี่ งานยากเหมือนกันนะ อาจจะเบี้ยหงายลุกไหม เบี้ยหงายลุกก็ไม่ได้นะ เอาเรือปิดแล้วกันนะ ผมว่าน่าจะเป็นทางเดียวนะตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาเบี้ยหงายไปลุกเขาเนี่ย ไปลุกเขาสักทีแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาเรือกินโคนเนี่ยผมว่าน่าจะแรงมากนะแต้มเนี้ย ว่าแรงจริงนะ ป๊าบพูดแล้วขนลุกเลย <laughs> แต้มนี้แรงแต้มนี้แรงมาก ถือว่าเราเป็นคนแบบเล่นรุนแรงนะ หมากรุกอย่าไปเล่นเบาๆครับเล่นรุนแรงแบบนี้แหละเปิดรุกเข้าไปทีนึง ถ้าคุณบอยเขาหลบมาใช่ไหมเราเอาเบี้ยหงายสอดลุกเข้าไปอีกทีนึง โอ้โหทำเป็นชุดเลยบุกเป็นเสื้อผ้าใครบอกสงสัยบุกเป็นอะไรบุกเป็นชุดนี่ไงเป็นชุดเสื้อผ้ากางเกงกระเป๋ามาครบ รุกเข้าไปอีกทีนึง เห็นรากมะม่วงครับ สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ LINE แอดหมากรุกไทย